Hollywood Game Night Thailand
เดี๋ยว
โอ้โห
พี่ไปไหนมาครับพี่
เออ
รายการอะไรถ่ายไม่รอคนฉี่เลย
กะไว้ว่าจะแกล้ง
ปวดฉี่ปวดฉี่ก็ไม่ได้
กะว่าจะแกล้งไงแล้วเขาไหวตัวทันไงก็มาแล้วนะ
ฮะ ฮะ
นี่คือรอบแจ็คพอตของเราของ Hollywood Game Night Thailand นะครับเจอกันได้ทุกวันอาทิตย์นะครับสองทุ่มครึ่งนะครับทางช่อง Mono ยี่สิบเก้า สองคนนี้จะใบ้ให้กับคนนี้เพื่อคว้าเงิน หนึ่งแสน บาทให้กับการบริจาคมูลนิธิที่คุณเลือกกันได้เลยนะครับวิธีการง่ายๆมันจะมีชื่อขึ้นมาข้างหลังที่หน้าที่หน้าจอนี้
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าขึ้นมาเป็นชื่อเล่นชื่อจริงและนามสกุลด้วยก็ต้องตอบให้ครบ ถ้าตอบได้หนึ่งชื่อได้ สองพัน บาทคนเดียวที่มีสิทธิ์ข้ามคือแขคนเดียวเพราะถ้าเขาส่งซิกมาบอกข้ามมันยากคุณต้องพูดว่าข้ามมันจะมีชื่อใหม่ขึ้นมาทันทีนะครับพอคุณได้สิบชื่อปุ๊บในเก้าสิบวินาทีมันจะกลายเป็น หนึ่งแสน บาททันที เราต้องทำให้ได้ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ซุปตาเต็มสิบเข้าที่ เชิญครับ พร้อมนะเก้าสิบวินาที
ไปไป
พร้อมแล้ว
ไป
เริ่ม
เออพี่ของพี่ของไม้ไม้พิรัตพี่ของไม้พิรัต
ไม้ไม้ไม้ ไม้
เป็นสอง
สองดูโอ
เอิบไม้เอิบไม้เ
เออก๊อฟก๊อฟ
ก๊อปอะไร
ออก๊อปอะไรก๊อปอะไรเร็ว
ก๊อฟอุ้ย จำชื่อไม่ได้อ่ะ
เอา
ก๊อฟก๊อฟ
เออ
ข้ามไปก่อน
ข้าม
เพิ่งแต่งงานไปเพิ่งแต่งงานไปวันเดียวกับแอร์
เออเพิ่งแต่งงานเลย
พี่เวีย
ชื่อเต็มอะไร
พี่เวียพี่เวียชื่อจริงว่า
มาแลกมา
เวีย
มาแลกกับ
เวียสุคนเวียสุคน
สุกลอะไรที่คนเข้า
สุกลวัฒน์
เอ
เออ
อได้แล้วหนึ่ง
เออ
เออ
คุณแม่ท้องอยู่ตอนนี้ไปงานแต่งแอร์
ท้องท้องอยู่ท้องอยู่
เออคนที่ท้องอยู่ดิวอริสรา
คุณแม่ เออ เออชื่อเดียวกับพี่ชื่อเดียวกับพี่เป็นนางงาม
หนุย หนุยนุจิรา สุจิรา
เออ
เออได้
เออ The Face The Face The Face
ชนะชนะเดอะเฟส
จีน่าเดอะเฟส
ทะลึ่ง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 มีรายการ YouTube
ชื่อเต็มเต็ม
จีน่าติชา
ทะลึ่ง เออ
ติชากันติชา
เออ
เออเก่งมาก
เออไปเจอมาไปเจอมา
แจ็คสันหวัง
เออ
เออ
อันนี้ใครอะ
นักร้องลูกไม่ได้ เอกโทแล้วก็
ตรี
เออตรีอะไรที่เป็นนักร้องลูกทุ่งอ่ะนักร้องแบบใช่ปะวะเขาเป็นนักร้องข้าม
โอ้โหข้าม
ข้าม
โอ้โห
สามคนยุคเก่า
ทีสเกิร์ต
ผู้ชายวงผู้ชาย
โน่
อาร์ เอส
โอ้ย บีทู
ผู้ชาย
บี
ไม่ใช่เก่ากว่านั้น
วาย เก่ากว่านั้นข้าม
เออ
ข้าม
ข้าม เออ
โอ้
เขาเป็นคนที่ดูแลเรื่องสุขภาพเราเรียกว่าอะไร
หมอ
เออหมอที่
แล้วก็สมมติว่าวันเกิดจะให้อะไรให้อะไร
ปีใหม่เราให้อะไร
หมอของขวัญ
เอ
หมดเวลาเก่งเก่งโอเค ถึงจะไม่ได้แสนแต่คุณก็ทำได้ดีมากครับเชิญเชิญเชิญ
ต้องต้องสลับ
เพราะอันนี้จะรู้ชื่อเต็ม
ใช่
อ๋อ
สลับกันไม่เอางั้นแข่งใหม่
เราขอใหม่ได้ไหม
เอาใหม่เอาใหม่
ขอใหม่ได้ไหม
แข่งใหม่ได้ไหม
ขอดูขอดูแบบสลับกันได้ไหม
เอออยากจะสลับคือหมายความว่าให้แขไปใบ้
ใช่
และให้นุ้ยมาตอบ
ใช่
อย่างนั้นใช่ไหม
ใช่
คณะกรรมการของเราพิจารณาเลยครับทุกท่านเรียกประชุมย่อยนะครับผม
ประชุมย่อย
และหลังจากนั้นนะครับก็ลงผลโหวตมาแล้วสรุปให้เรา
อยากบริจาคอยากบริจาค
เอาอยากบริจาค หนึ่งแสนบาทนะครับผม
ไม่ยอม
ครับไม่มีอะไรตอบกลับมาไม่มีอะไรตอบกลับมา
อะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรตอบกลับมานอกจากขึ้นชื่อว่าได้ไปหกชื่อ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท นะครับบวก สองหมื่น บาทเพราะฉะนั้นคุณก็เอาเงินเนี่ยไปทำบุญได้ถึง สามหมื่นสองพัน บาทครับ วันนี้สนุกมากๆนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณ
วันหลังมาปาร์ตี้กันใหม่คุณผู้ชมทางบ้านสมัครเข้ามานะครับส่งประวัติอาชีพและก็เบอร์โทรของท่านตามที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเรามีปาร์ตี้กันแบบนี้ทุกวันอาทิตย์นะครับสองทุ่มครึ่งทางช่อง MONO29 นี่คือ Hollywood Game Night Thailand สวัสดีครับ
ขอขอบคุณยูโรเค้ก
เอาอย่างนี้แล้วกันผมไม่มีอะไรจะให้ครับนอกจากที่เคาน์เตอร์บาร์ไปเลือกเอาเองเลย ไอ้พวกนั้นอ่ะ อยากไปแล้วก็ไปบางคนน่ะอยากไปแต่ไม่กล้า ต่อไปเป็นหมวดค่ายเพลงลีลาเรคคอร์ด
ไม่มีไม่มีมีเหรอ มี
มี นี่เจ้าของค่ายเองอะ เนี่ยพวกเรานะพวกเราสี่คนนะพวกเราสี่นะตายแล้วเราขึ้นสวรรค์ไอ้สี่ตัวนี้ตายแล้วไปไหน ลงนรก